สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุชจะมาทอดตัว หมูแดดเดียวให้ดูนะคะ อันนี้คือหมูแดดเดียวของนุชนะคะ นุชแนะนำว่าอันนี้มันไม่ถึง500กรัมนะคะ มันเศษที่เหลือนุชก็เลยจะเอามากินนะคะ นุชแนะนำว่าให้แช่ช่องฟิตนะคะ ได้ไปแล้วแช่ช่องฟิตนะคะ แล้วก็ เวลาเราทานไม่หมดนะคะ ทานเหลือ เอาง่ายๆนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ แล้วเวลาจะทานนะคะ เอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ แช่ช่องธรรมดารอให้มันละลายเป็นสภาพแบบเนี้ย แล้วคราวนี้เราก็ แบ่งมาเท่าที่เราจะทอดนะคะ ส่วนที่เหลือ ที่ยังทานไม่หมดนะคะ ก็คือใส่ถุงไว้อย่างเดิมนะคะ แล้วก็หนังยางมัดนะคะ แช่ช่องฟิตเหมือนเดิมนะคะ แนะนำว่าถ้าทานไม่หมดจับแช่ช่องฟิตนะคะ แล้วมันจะอยู่ได้นาน อย่าเอาไว้ช่องธรรมดานะคะ แช่ช่องฟิต แล้วเวลาจะทานเอาออกมาจากช่องฟิตวางไว้ข้างนอก รอให้มันละลายแล้วก็เอามาทอดได้เลย มา เราจะกินเยอะแค่ไหนเราก็หยิบออกมาค่ะ ที่เหลือก็จับแช่ช่องฟิตเลย มันจะอยู่ได้นานค่ะ ว่า แนะนำว่าให้ใส่ตอนน้ำมันร้อนๆนะคะ กระทะร้อนๆน้ำมันร้อนๆ ใครอยากได้กินเกรียมก็ทอดให้มันเกรียมๆนิดนึงนะคะ จ้ะ อุ่นแล้ว ไม่มีชูรสไม่มีรสดีนะเพื่อน สีประมาณนี้ ถ้าใครชอบสีประมาณนี้ก็พอได้เลย เราก็พักไว้ก่อน อันเนี้ยที่เหลือนะคะ นุชก็จะเก็บแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ มันจะไม่ติดกระทะนะคะ ของนุชอะใส่น้ำตาลจริงนะคะ มีน้ำตาลหวานนิดนึงนะคะ แต่เวลาทอดจะไม่ติดกระทะนะคะ อ้อยกระเด็น ส่วนที่เหลือนะคะ แนะนำว่า ให้ อย่าให้อากาศเข้านะคะ มัดดีๆนะคะ เนี่ยนุชก็จะอย่างเงี้ย แล้วก็หนังยางอีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้นุชก็เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ แล้วก็วันไหนอยากจะกินนะคะ ก็เอามาไว้ช่องธรรมดานะคะ แล้วก็รอละลายแล้วก็เอามาทอดเหมือนเดิม ความอร่อยรสชาติก็คือจะเหมือนเดิมเลย ไม่แนะนำให้ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าไว้ข้างล่างคือว่ากินวันนี้พรุ่งนี้ทอดอีกอะไรเงี้ย อันนี้ไว้ข้างล่างได้ แต่ถ้า พรุ่งนี้ยังไม่ได้กิน เก็บใส่ช่องฟิตเลยค่ะ เก็บแช่ช่องฟิตไปเลย นี่ มันจะมีความเงาๆนะคะ ไม่ใช่ตัวเนื้อหมูแบบเนื้อด้านๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวรอให้มันเย็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่คือทอดเสร็จแล้วนะคะ เนื้อหมูของเรามันก็จะมีเหมือนว่ามันวาวๆนะคะ มันจะไม่ใช่แบบเนื้อที่แบบทอดออกมาดูแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปลงมือกินกันแล้วนะจ๊ะ แนะนำว่านะคะ ควรทานคู่กับน้ำพริกเผาป่าสูตรโบราณสูตรเผ็ดมากของนุชนั่นเองนะคะ แล้วมันจะค่อนข้างจะเข้ากันนะคะ หมูแดดเดียวนะคะ ต้องทานคู่กับน้ำพริกของเจนุชมหาชัยนะจ๊ะ ใครสนใจก็ไปสั่งได้นะคะ เจนุชมหาชัยจะมีทั้งใน TikTok และก็ใน Shopee นะจ๊ะ